โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อบอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ประกองรักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ยังห่วงใย ไม่อยากไกล
เพลงนี้เพลงรวม
ไปไกล
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
แม้เพียงครึ่ง
ไม่ต้องไอ้นี่แล้วรู้อยู่แล้วแหละใช่ไหม
ให้กายเร
รู้แล้วถามทำไมอ่ะ
เอาไปเถอะ
าใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา
เดี๋ยวก็รู้แล้วสิ
ให้ดวงใจ
รวมมาสองเพลง
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
รวม แวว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 
สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเที
อะไร
ยบ
อ๋อเมื่อวานมิวแอบไปดูเนื้อเพลงของป้า
อิ่มอกอุ่นใจ
ไอ้นี่คุณแม่จะมาดูกันเยอะ
อิ่มรักลูกหลับนอน
แง่อยู่แล้ว
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง
โย่
ให้เจ้าเป็น
โย่ โย่
ดี
เออ
ให้เจ้ามีพลัง
เออ
ให้เจ้าเป็น
โย่เออ
ความหวังของแม่ต่อไป
ตีรู้ว่าแม่ตีต้องตื่นเช้ามากอะมาคุยกับตีอะ
ต้องมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่
ใช่
เพ
เหรอี
ยงอิ่มท้อ
แล้วลุงผมได้เจอแม่บ้าง
ง
คุยอย่างเดียว
ไม่ถามแบบ
ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
ต้องมาถึงนี่
ไออุ่น
คิดว่านะ
ไอรั
ก็เลยถามแม่
ก อิ่มละมุน
แม่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะแม่บอกว่าอะไร
ขอน้ำนมอุ่น
อยู่แถวนี้แหละ
เหรอ ลืมถามนึกว่าอยู่บ้าน
ให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กัน
ถามแล้วแม่เห็นหนูเปล่าตอนเนี้ย
ให้ดวงตา
เห็น
ใกล้ตา
เหรอ
ทำคนเลยอะ
ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ก็เลยมีใครไม่รู้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าไปอยู่หลังกระจก
ให้เจ้าเป็น
เหรอ
เด็กดีให้เจ้ามี
นี่ไง เข้าสันนิษฐาน
เป็นไปได้เนาะ
พลัง
กระจกนั้นอะ
ให้เจ้าเป็น
เป็นไปได้มาก
ความหวังของแม่ต่อไป
เออ
อ่านจอ
ใช่ เพียงอิ่มท้อง
อุ้ยถ้าเกิดอยู่หลังกระจกนี้แบบ
ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องกา
มันแบบ ให้กระจกใสบางๆให้กระจกใส
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
แค่กระจกใส
บางๆปิดกั้นบางๆ
บางๆที่กลั้นต้องกลางจะนาน ได้แค่เพียงเห็นหน้ากัน
พี่อิงใจลาย
แต่ไม่มีวันได้เจอ
แกล้งกัน
ลูกขาดอยู่คนเดียวเองเนี่ย